สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JerseySlayer นะครับ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 38 แล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กับเสื้อฟุตบอลไทยลีกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเสื้อทีมเดิมนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ ต่อเนื่องกันเลย แต่ว่าจะเป็นเสื้อจาก ACL นะครับผมปีล่าสุดเลยนะครับ ปี 2022 กับ BG ประทุมนั่นเองครับผม นี่ สวยงามมากครับ ก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันเลยนะครับผม ก็ตัวนี้จริงๆเป็นป้ายห้อยนะครับ แต่ว่าตอนผมใส่เมื่อกี้ มันแบบซ่อนป้ายได้ไม่มิดพอนะครับผมลองใส่เมื่อกี้แล้วป้ายมันก็เลยหลุดไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมยังเก็บป้ายไว้อยู่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันดีกว่านะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ต้นคลิปว่าเคยเป็นป้ายห้อยมาก่อนนะครับ แต่ว่าผมลองแล้วจัดตำแหน่งป้ายไม่ดีนะ มันก็เลยหลุดออกมา แต่ยังเก็บป้ายไว้อยู่นะครับ ก็คือนี่เลย Warrix นะครับผมไซส์ M นะ ราคา 1,159 บาท ซึ่งผมได้มาจากเพจ Facebook นะครับผม ชื่อว่า Will Mat One Jersey นะครับผม ซึ่งเขาก็จะประมูลหรือขายเสื้ออะไรอย่างตามเนี้ย ซึ่งตัวนี้เขาขายนะครับผมเป็นมือหนึ่งป้ายห้อยในถุงเลยนะครับผม ราคาก็ 1,100 นะครับ หลังโล่งนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ขายให้ในราคาย่อมเยานะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ไปจัดกันได้ใน Shopee ตอนนี้นะครับผม Shopee ก็ราคาก็จะเหลือประมาณ980 กว่าบาท แล้วก็รวมค่าส่งนะครับ ตอนนี้ยังใช้โค้ดส่งฟรีไม่ได้ ก็จะประมาณ 1,023 บาท ก็ไปจัดกันได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดนะครับผมไซส์ M กับไซส์ L นี่ถือเป็นไซส์มหาชนเลยนะครับ มาดูกันรายละเอียดนะครับผม Warrix นะครับผมพวกป้ายบอกไซส์ไซส์ M นะครับโพลีเอสเตอร์ 100% ซึ่งต่างจากเสื้อไทยลีกฤดูกาล 2021 นะครับ จะเป็นโพลีเอสเตอร์ 94 สแปนเด็ก 6 นะครับ Made in Thailand แล้วก็ตรงคุ้นคอหรือว่าเทปดำคอจะเป็นนี่ครับสีดำแล้วก็ปั๊ม Warrix ลงไปนะครับผมนะ การระคายเคืองได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของคอเนี่ยจะเป็นคอ V นะครับคอ V นะ ลักษณะเหมือนคอ V ซึ่งจะมีชิ้นเนื้อผ้านะครับเป็นแบบผ้าถักนะครับผม เหมือนฟันกระต่ายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจการออกแบบเขาเหมือนกันนะครับ นะแล้วก็จะเป็น ผ้าชิ้นสีดำธรรมดานะครับผมอย่างนี้เลยแล้วก็ คอด้านหลังก็จะเป็นผ้าถักเหมือนกันโอเค มาที่ โลโก้ผู้สนับสนุนจะเป็น Warrix นะครับผมนะตรงนี้จะเป็น พลาสติกนะครับวัสดุจะเป็นพลาสติกเหมือนของ ปีที่แล้วนะครับผม โลโก้สโมสร BG ประทุมยูไนเต็ดจะเป็น วัสดุ พลาสติกกึ่งยางนะครับผม จับแล้วดูมีความเรียบหรูนะครับผม นะ 3D เลยทีเดียว ครับ แล้วก็สปอนเซอร์คาดอกนะครับหนึ่งเดียวของเราสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับผมซึ่ง ตามกฎ ACL เนี่ยเขาจะให้สปอนเซอร์นะครับเหลือแค่ที่คาดอกเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ย่อขนาดลงมาด้วยนะครับประมาณ1ฝ่ามือนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่าชอบโลโก้สิงห์มากนะ มันมีความสวยกว่าโลโก้ลีโอ นะครับอาจจะ ไม่รู้สิพวกลายเส้นอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งครับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเสื้อฟุตบอลตัวแรกของผมเลยนะครับที่มีโลโก้สิงห์คาดอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ ตามกฎ ACL ก็จะให้ใช้สิ่งที่สื่อถึงว่ามาจากประเทศนั้นๆนะครับนี่เลย โลโก้ทีมชาติไทยนะครับ ก็จะ เป็นสกรีนนะครับติดอยู่ทางด้าน ขวาของ ผู้สวมใส่นะครับผมนะ ตรงแขนเสื้อตรงนี้นะครับแขนซ้ายจะไม่มีนะครับมีที่เดียว โอเคแล้วนี่ครับชายเสื้อด้านซ้ายนะครับของผู้สวมใส่จะมีนี่เลย ติดแท็กไว้เลยนะครับผม Comba Cool นะครับเป็นเหมือน License Product อะไรเงี้ย เลยครับเหมือน Adidas Nike อะครับถ้าคุณนึกออกนะครับก็จะเป็นแบบ Heat Ready นะครับผมNike Dry Fit อะไรเงี้ยนะครับพวกป้ายแท็กอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ ต้องบอกว่า Warrix ได้แรงบันดาลใจมาจาก Nike ด้วยแหละครับผม ซึ่งป้ายแท็กอันเนี้ยมันถือว่า พิเศษมากเลยนะครับเพราะว่า Comba Cool เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในเสื้อ แข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับผม ปี 2021 ที่ผ่านมานี้เองเลยนะครับผมนะ ซึ่ง ต้องบอกว่า ของเกรด replica นะครับเกรดแฟนบอลเนี่ยที่ใช้เทคโนโลยี Comba Cool จะไม่มี แท็กอย่างนี้นะครับผมนะจะมีแต่ Comba Tech ซึ่งเป็นเกรดนักเตะไปเลยนะครับจะมีติดมาให้ซึ่งอันนี้ BG ปทุมจัดให้ครับผมนะ นี่ สวยงาม วัสดุจะเป็นหนังนะครับ พรีเมียมดูดีมีราคามากๆเลยนะครับ มาที่ นี่ก็พูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ตรง ใต้รักแร้ลงมานะครับบริเวณข้างลำตัวนะ จะมีนี่เลย เป็นแถบสีดำอย่างนี้นะครับผมนะ นี่สวยงาม แล้วก็จะเป็นแบบรูระบายอากาศนี่ เราไม่ใช่แค่ถึงสีดำนะครับผม โอ้โห นี่ไล่ ยาวลงมาเลย โอ้โห สวยงามมากครับ มีเหมือนกันนะครับ สองด้านเลย นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเนื้อผ้ากันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมดูมาแล้วด้านหน้ากับด้านหลังนี่คือคล้ายกันเลย เพราะว่าด้านหลังมันไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ด้านหน้านะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ในลายเนื้อผ้าเลยนะครับ ว่านี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ ลายถักนะครับผมนะ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็เว้นช่องว่างจะเป็นผ้าส่วนผ้านิ่ม แล้วก็ลายถักปึ๊บ แล้วก็ผ้านิ่ม เป็น ลายขวางนะครับผมไปเรื่อยๆ สวยงามมากนะครับผม ไล่ไปยัน ชายเสื้อด้านล่างเลยนะครับผม สวยงามจริง แล้วก็ ในส่วนของแขนเสื้อเนื้อผ้าก็เป็นแบบไอช่วงช่องว่าง นี้เลยครับ ไม่ต่างกันเลยนะ ในส่วนของด้านหลังก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เนื้อผ้าก็นั่นแหละครับ เหมือนแขนเสื้อเลยนะครับผมนะ เป็นแบบผ้าแบบออกแนวแบบนิ่มๆนะครับผมนะ เหมือนกันเลย แต่ไม่มีแบบ ที่เป็นแบบรอยถักแล้วนะครับผมนะ สวยงามจริงๆ โอเคครับ มาส่วนในถึงของการ ให้คะแนนนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับ คะแนนเต็ม 10 นะ ผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับผม เนื้อผ้าเต็ม 4 ให้ 4 เพราะว่าใส่แล้วสบายมากนะครับผม การดีไซน์เต็ม 3 ให้ 3 มันแบบ อาจจะคออาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับสำหรับบางคนแต่เวลาใส่ออกมาอุ้ย มันสวยเว้ย มันเท่ดีนะ แล้วก็ มันสีดำกับสีน้ำเงินนะครับผม สีดำคู่กับอะไรก็อร่อย พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะ สวยงามจริงๆ แล้วก็การจัดวางสปอนเซอร์นะครับ ก็จะหักได้ยังไงครับ มันโลโก้มันสวยขนาดนี้ แล้วก็มีอยู่แค่ที่เดียว กับโลโก้ทีมชาติไทยนะครับผมนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ
โอเคครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อ BG ประทุมนะครับ ชุดลุยศึก ACL 2022 นะครับผมนะ เนี่ยสวยงามจริง ครับ ก็ถือว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปเลยนะครับผมนิดนึงนะครับ แค่นิดเดียวใส่สบาย นะครับไซส์ M ไม่ต้องกลัวเลยนะครับสำหรับคนที่ มีสัดส่วนร่างกายประมาณผมนะครับ ที่ใส่ไซส์ M อก38 อยากจะฟิตนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมยืนให้ดูนะครับ
โอเค หน้าครับ ข้าง ข้างก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำนะครับว่าใครมีนะก็ ลองไปหาสกรีนได้นะครับ รับรองนะครับสกรีนหลังนี่สวยกว่าโล่งนะครับ หรือใครชอบโล่งก็สวยอยู่แล้วนะครับผมนะ ถ้าหลังก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็ ในส่วนของการรีวิวก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ